เลื่อย หนีบค่ะหนีบหนีบ หนีบเฮ็ดจั่งใดก็เลื่อยบ่เข้าค่ะ นี่เห็นบ่ ขาดขอล้อ จมปุ้มปุ้มไปแล้วค่ะผู้เดียว ค่ะ หยอดน้ำกรดแบบฟ้าวเนาะค่ะเพราะว่ามีอีกภารกิจหนึ่งที่ต้องเฮ็ดอยู่ หกคักหกแหน่คันบ่เฮ็ดออก งัดแล้วงัดอีกละบาดนี้ งัดแล้วงัดอีกดึงกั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 งอยู่นั่นล่ะค่ะผู้เดียว หลังจากนั้นก็มาเล็มงานไว้ค่ะ เล็มโค้งได้ ง้อไปตามหม้องใดมันแปลนแล้วค่ะนี่ โยกไว้ทิ่มไป ถึงร้องเพลงเด้ ภารกิจของยายมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หยอดน้ำกรดก็โรคเชื้อราหลายเนาะค่ะเนาะก็รักษาไปกินไปจั่งซั้นล่ะค่ะ พอได้ใช้เนาะบ่ให้เป็นภาระกับลูกกับหลาน สั่วสิได้แต่ละง่าค่ะพี่น้องคะ ซุมง่าเล็กง่าน้อยตัดออกเอาไปกองไว้นำร่อง มันเนาะค่ะโค้งได้ ง้อไปตามหม้องใดมันแปลนแล้วค่ะนี่ โยกไว้ทิ่มไป ถึงร้องเพลงเด้ บ่ได้เอาร่ำเอารวยดอกค่ะเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ ง่ายาง ถูกฝนเป็นราค่ะ หักเนาะค่ะ เป็นความรับผิดชอบที่ต้อง หยอดแล้วก็ขึ้นมาเบิ่งต้นยางค่ะ ตอนนี้ก็ ประมาณยี่สิบหกปีแล้วค่ะยางสวนนี้ มันก็เลย มีโรคมีเชื้อ บ่ได้เอาร่ำเอารวยดอกค่ะเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ หกคักหกแหน่คันบ่เฮ็ดออก งัดแล้วงัดอีกละบาดนี้ ซุมงาเล็กงาน้อยตัดออกเอาไปกองไว้นำร่องมันเนาะค่ะ โค้งได้งอไปตามหม้องใดมันแปนแล้วค่ะนี่ โยกไว้ถิ่มไป ถึงร้องเพลงเด้ ภารกิจของยายมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หยอดน้ำกรด เมื่อย เทิงเมื่อยเทิงฮัมเพลงค่อยๆไปนั่นล่ะค่ะ สู้เมื่อยซุมงาเล็กงาน้อยตัดออกเอาไปกองไว้นำร่องมันเนาะค่ะ ตัดงาน้อยตัดออกตัดออก ตัด ตัดออกจากทางยางแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยชีวิตเนาะ เริ่มตัดจากงาน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบหกปีแล้วค่ะยางสวนนี่ มันก็เลยมีโรคมีเชื้อ หยอดแล้วก็ขึ้นมาเบิ่งต้นยางค่ะ โค้งได้งอไปตามหม้องใดมันแปนแล้วค่ะนี่ โยกไว้ถิ่มไป ถึงร้องเพลงเด้ งายางถูกฝนเป็นราค่ะ หักเนาะค่ะ เป็นความรับผิดชอบที่ต้องก็สู้ค่ะ สะกดคำว่าแพ้บ่เป็นดอกยายไลนะ หลังจากงาน้อยไปมางาใหญ่บัดนี้ค่ะพี่น้องภารกิจของยายมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หยอดน้ำกรดงายางถูกฝนเป็นราค่ะ หักเนาะค่ะ เป็นความรับผิดชอบที่ต้องซุมงาเล็กงาน้อยตัดออกเอาไปกองไว้นำร่องมันเนาะค่ะเชื้อโรคเชื้อราหลายเนาะค่ะเนาะก็รักษาไปกรีดไปจั่งซั้นล่ะค่ะ พอได้ใช้เนาะบ่ให้เป็นภาระกับลูกกับหลาน เมื่อยเด้อค่ะนี่เมื่อย สั่วสิได้แต่ละงาค่ะพี่น้องคะ เมื่อย เทิงเมื่อยเทิงฮัมเพลงค่อยๆไปนั่นล่ะค่ะ สู้เมื่อย ภารกิจของยายมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้อง หยอดน้ำกรดก็โรคเชื้อราหลายเนาะค่ะเนาะ ก็รักษาไปกินไปจั่งซั้นล่ะค่ะ พอได้ใช้เนาะบ่ให้เป็นภาระกับลูกกับหลาน หกคักหกแหน่คันบ่เฮ็ดออก งัดแล้วงัดอีกละบาดนี้ สั่วสิได้แต่ละง่าค่ะพี่น้องคะ ง่ายางถูกฝนเป็นราค่ะ หักเนาะค่ะ เป็นความรับผิดชอบที่ต้อง ถึงเซาสงาบสะเงยค่ะพี่น้อง ตัดไป นี่เห็นบ่ ขาดขอล้อ อันนี้ร้องเพลงพร้อมเอาไว้ร้องเพลงพร้อมนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วบาดนี้แปนเอิดเติดบาดนี้ ย่างสะดวกปานหยัง ถึงเซาสงาบสะเงยค่ะพี่น้อง ตัดไป ตัดง่าหน่อยตัดออกตัดออก ตัด ถึงเซาสงาบสะเงยค่ะพี่น้อง ตัดไป ง่ายาง ถูกฝนเป็นราค่ะ หักเนาะค่ะ เป็นความรับผิดชอบที่ต้อง หกคักหกแหน่คันบ่เฮ็ดออก งัดแล้วงัดอีกละบาดนี้ ง่าเล็กง่าน้อยละบาดนี้ คันบ่เฮ็ดก็ บ่มีทางย่างเนาะค่ะเนาะยามยามคืนก็กดว่ารกหลายเด้อค่ะ เพื่อว่าให้เราย่างได้สะดวก หลังจาก นั้นก็เพื่อว่าให้เราย่างได้สะดวก หลังจาก นั้นก็ ถึงเซาสงาบสะเงยค่ะพี่น้อง ตัดไปก็ หนีบงัดไปงัดมา งัดแล้วก็ทิ่มบาดนี้ ใส่งัดบาดที่นี่งัด นี่เรียบร้อยเด้บาดนี้ค่ะ มีทางย่างได้สวยงามสะอาดตาละบาดนี้ บ่ได้บ่ได้ หนีบงัดไปงัดมา งัดแล้วก็ทิ่มบาดนี้ ใส่งัดบาดที่นี่งัด นี่ ถึงเสาสงาบสะเงยค่ะพี่น้อง ตัดไปก็สู้ค่ะ